กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 67 ครับ หลักการใช้ WH question ที่ทำหน้าที่เป็นคำเชื่อม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า relative pronoun นั้นนะครับ เช่นคำว่า what ซึ่งปกติแปลว่าอะไร แต่พอมาทำหน้าที่เป็น relative pronoun ก็จะแปลว่าซึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น We know what the teacher has taught. เรารู้ในสิ่งซึ่งคุณครูได้สอนเรา อย่าไปแปลว่าพวกเรารู้ว่าคุณครูสอนอะไร อย่าไปแปลว่าอะไรนะครับนะไม่ได้เด็ดขาด ไปต่อหน้า 67 นะครับ Fly with English หน้า 67 เป็นประโยคคำพูดเลยนะครับนะ นั่นก็คือ how many นะครับ how many แปลว่ามากเท่าไหร่นะครับ many แปลว่ามาก ใช้กับนามนับได้พหูพจน์นะครับ นักเรียนจะเห็นว่า apple เป็นนามนับได้แล้วก็เติม s นะครับ เพราะ how many แปลว่ามากเท่าไหร่ ใช้กับนามนับได้พหูพจน์เท่านั้นนะครับนักเรียน แล้ว are there นะครับ เป็นประโยคคำถามครูนันแปลให้ในหน้าก่อนอันนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามี เมื่อเป็นประโยคคำถามนะครับ ก็แปลว่ามีแอปเปิลอยู่เท่าไหร่ หรือนักเรียนจะแปลว่ามีแอปเปิลอยู่กี่ผลก็ได้นะครับสำนวนการแปล เด็กคนนี้ก็ถือแอปเปิลมาสองผลนะครับ ก็เลยตอบว่า there are two apples. There are ก็แปลว่ามีนะครับ อย่าไปแปลว่าที่นั่นนะครับ เพราะ there ถ้าแปลแยกแปลว่าที่นั่น are ก็แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ประโยคนี้ให้แปลรวมนะครับ แปลว่ามี มีแอปเปิลอยู่สองผลนะครับนะ อย่าไปตอบว่ามีแอปเปิลอยู่สองแอปเปิล <laughs> ไม่ใช่นะครับนะคำว่า two apples ไม่ได้แปลว่าสองแอปเปิลนะครับ มีลูกถามมาว่านะครับ ลูกชนะพัฒน์นะครับ ถามมาว่าปหรือมอะไรครับป.1นะครับเนี่ยคุณครูนี่ทึ่งมากๆนะครับ นี่คือหนังสือป.1นะครับนะ ถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือยากมากๆนะครับนะคำว่ายากมากๆในที่นี้คือ ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยที่คุณครูนันเรียนนะครับ คุณครูอยู่ป.5นี่ยังเขียน A ถึง Z ไม่ถูกเลยนะลูกนะ สมัยคุณครูนี่ลองไปถามปู่ย่าของลูกๆดูนะ ไม่ใช่ถามพ่อแม่แล้วนะครับนะพ่อแม่นี่อายุคงไม่เยอะ แต่นี่คุณครูนี่รุ่นปู่รุ่นย่าเลยนะครับ รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยเขาเรียนภาษาอังกฤษกันป.5 นะลูกนะสมัยนี้เรียนตั้งแต่อนุบาล ดังนั้นป.1 นี่เอาหนังสือนี้มาเรียนแล้วนี่ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นลูกๆต้องสนใจนะครับนะถ้าคนไหนไม่สนใจนี่เรียนไม่รู้เรื่องนะครับนะ เอาไปต่อครับ Oh dear ก็แปลว่าโอ้ที่รักนะครับนะ We แปลพวกเรา haven't got นะครับ haven't got แปลว่าไม่มีนะครับลูกๆ ถ้า have got แปลว่ามี enough นะครับ ตัวนี้อ่านว่า enough แปลว่าเพียงพอหรือพอเพียง fruit แปลว่าผลไม้ ดังนั้น oh dear we haven't got enough fruit ก็แปลว่าโอ้ที่รัก พวกเรามีผลไม้ไม่เพียงพอนะครับ อย่าไปแปลว่าพวกเราไม่มีผลไม้เพียงพอ ให้แปลว่าพวกเราไม่มีผลไม้พอนะครับนะ หรือมีผลไม้ไม่เพียงพอก็ได้นะครับนะพอจะฟังได้อยู่คุณครูแปลให้ว่า พวกเรามีผลไม้ไม่เพียงพอก็ได้ครับนะประโยคนี้ฟังแล้วยังพอเข้าใจอยู่ มาภาพสุดท้ายนะครับ ลูกก็เลยพูดว่า look mom คำว่า look mom ในนี้คือบอกให้คุณแม่ดูนะครับ คุณแม่ดูบนโต๊ะนี่สิคุณแม่ we have got ice cream นี่นะครับนะ น่าจะเป็นถังไอติมหรือเปล่า ใช่เลยครับ พวกเรามีไอติมนะคุณแม่ Let's have some. Let เหมือนที่คุณครูแปลมาก่อนหน้านี้นะครับปกติแล้วแปลว่าอนุญาต แปลว่าปล่อย แต่เมื่อแปลเป็นใจความนะครับ แปลว่า พวกเรา have ในที่นี้แปลว่ารับประทาน แปลว่ากินนะครับนะ ครับ แปลว่ากินนะครับนะ have ในที่นี้แปลว่ารับประทานนะครับลูก have ตามด้วยของที่กินได้นะครับนะจะแปลว่ารับประทานนะครับ some ในที่นี้ก็คือ some ice cream นั่นเองนะครับ some แปลว่าบ้าง แต่เขาย่อมาจาก some ice cream นะครับ เพราะไอศครีมเรากล่าวไว้ข้างบนแล้วไม่ต้องกล่าวซ้ำหลายครั้ง ส่วน yum นะครับนะมันย่อมาจาก yummy นะครับ yumy นะครับ จริงๆแล้ว yummy แปลว่าอร่อยอร่อย ก็เลยเป็นคำสั้นๆนะครับว่า yum ก็แปลว่าอร่อย คุณครูก็เลยแปลว่าคุณแม่ดูนั่นสิไอติมตั้งอยู่นะครับนั้นดังนั้นเรามารับประทานไอติมกันเถอะคุณแม่ มันอร่อยมากๆนะคะคุณแม่ ประมาณนี้นะครับนะคำแปลแหมตรงนี้ลากเส้นซ้ำเลย โอเคครับ แล้วมาต่อข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็บอกว่าให้ read หรือให้อ่าน and และให้ roll lines roll lines แปลว่าลากเส้นนะครับ จงอ่านประโยคข้างล่างนี้แล้วก็ลากเส้นครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ หนังสือเขาลากเส้นให้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Is there a fruit salad นะครับ คุณครูก็แปลให้เลยว่า มีสลัดผลไม้หรือไม่นะครับ เป็นประโยคคำถาม แล้วหนังสือเขาก็ลากมาให้แล้วนะครับคำตอบนะครับ ตอบ no จะตอบ yes ตอบ no นี่ไม่เป็นไร แต่นักเรียนต้องดูว่าเขาถามด้วยนามเอกพจน์หรือพหูพจน์นะครับ เพราะตอบ no เนี่ยมีตั้งสองข้อ ข้อนี้ด้วย แต่ข้อนี้นะครับเขาถามด้วย is there ดังนั้นเวลาตอบ no ก็ต้อง no there isn't เห็นไหมครับ แต่ถ้าตอบข้อนี้เป็น no there aren't ผิดนะครับนะ เพราะถามด้วย is there ก็ต้องตอบ there isn't ถ้าจะตอบ there aren't there aren't ต้องถามด้วยอะไรลูก ต้องถามด้วย are there นะครับนะ ถึงจะตอบ there are not นั่นเองนะครับ there aren't ดังนั้นมาดูข้อ 2 กันครับ ข้อ 2 ก็บอกว่า are there any apples? There are แปลว่ามีนะลูก เมื่อเป็นประโยคคำถามให้เอา are ขึ้นหน้า ก็เป็น are there any apples ก็แปลว่ามีแอปเปิลบ้างหรือไม่ มีแอปเปิลบ้างหรือไม่นะครับ ถ้าเราตอบ yes ก็ต้อง yes there are ดังนั้นนะครับ เรามาดู yes there are มีนะครับนะ ถ้า no ล่ะ no there aren't ก็มี ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเพิ่งตอบนะ เผื่อว่า หรือให้ดูตามภาพนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูหยุดไว้ก่อนข้อนี้ยังไม่ตอบ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปดูตามภาพว่ามีแอปเปิลหรือเปล่านะครับ ไปข้อ 3 ต่อ คุณครูไม่วงกลมแล้วนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทับตัวหนังสืออ่านไม่ออก Is there a pineapple? เห็นไหมครับ Is there นะครับนะใช้กับนามเอกพจน์นะครับ pineapple นะครับสับปะรดก็ต้องเป็น a pineapple นะครับ ต้องเป็นผลเดียว ถ้าดูตามภาพนะครับ เมื่อกี้สับปะรดมีผลเดียวจริง ๆ ด้วย ดังนั้นตอบ yes there is นะครับ ก็ลากเส้นมาตรงนี้เลยนะครับ yes there is เนี่ยเมาส์คุณครูอาจจะเล็กนะนี่อาจจะมองเห็นอยู่บ้างนะครับนะ แต่ว่าไม่ค่อยชัด yes there is นะครับเพราะตอบด้วย is there นักเรียนจำให้ได้ด้วยนะครับนะว่าข้อไหนตอบแล้ว ดังนั้น how many bananas are there? มีกล้วยอยู่บ้างหรือไม่ หรือมีกล้วยอยู่มากแค่ไหนนะครับนะ many แปลว่ามาก แล้วแต่นะครับ เวลาแปล จะแปลว่ามีกล้วยบ้างไหม หรือมีกล้วยมากเท่าไหร่ ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องตอบ there are there are อะไรครับ ถ้ามีนะครับนะ ก็ต้องตอบว่า there are มีกล้วยเท่าไหร่ แต่ในประโยคนะครับ ก็คือประโยคนี้นะครับนะ มีคำว่า banana อยู่ด้วย ก็คือ there aren't any banana นั่นเองนะครับ ซึ่งแปลว่าไม่มีกล้วยอยู่เลย ก็ลากเส้นไปยังข้อนี้เลยครับ ไม่มีกล้วยอยู่เลย ทีนี้นะครับ มาดูข้อนี้ Are there any oranges นะครับ Are there any oranges นะครับ มีส้มหรือเปล่า คราวนี้แหละที่เมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่า เราจะตอบอันไหนตอบ yes อันไหนตอบ no นะครับ ระหว่าง no there aren't กับ yes there are สองข้อนี้นะครับ ให้ดูตามภาพนะครับนะ ทีนี้คุณครูถึงบางอ้อแล้ว นั่นก็คือในภาพนะครับนะ ไม่มีส้มนะครับ ดังนั้นเมื่อเขาถามว่า are there any oranges ก็ต้องตอบ no อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องลากเส้นนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูทำเมาส์แบบนี้ดีกว่านักเรียนเห็นนะครับ นี่ลากเส้นนะครับนะ ไป no นะครับ มาที่ no there aren't ดังนั้นย้อนกลับไปข้อ 2 นะครับนะ are there any apples มี apple หรือไม่ในภาพ apple มีนะครับ ดังนั้นเราก็ลากเส้นมาที่ yes there are นะครับนะ ลากมา yes there are โอเคไหมครับเพราะว่าคุณครูเห็นว่ามันง่าย ก็เลยไม่ได้ดูหนังสือคู่มือครูว่าเฉลยว่าข้อไหนนะครับ คุณครูสอนกันสดๆเลย ไม่ผิดนะครับนะเพราะว่าไม่ได้ยากอะไรหนังสือเด็กป.1 นะครับ ตามภาพ โอเคยังมีอีกนะครับ Let's practice นะครับนะมาฝึกกันเถอะ เอาเป็นว่าคำเหล่านี้นะครับนะ เราก็เรียนมาแล้วข้างบน คุณครูนำมาเขียนประโยคให้3ประโยคนะครับนะโดยนำคำเหล่านี้นะครับ มาเขียนให้ ซึ่งคำเหล่านี้มันมีเยอะนะครับ6 7 7ประโยคนะครับ แต่คุณครูนำมาเขียนสัก3ประโยค เพราะว่าข้างบนเราก็เรียนมาแล้ว นั่นก็คือ how many apples are there หลักไวยากรณ์นะครับนะ many แปลว่ามากนะครับ apple มากตัวนี้นะครับนะต้องใช้กับนามนับได้พหูพจน์เท่านั้น ดังนั้น apple ก็ต้องเติม s แล้วนะครับคำถามก็ต้องใช้ are there นะครับ เพราะ are there ใช้กับประโยคพหูพจน์นะครับ เมื่อเป็นประโยคคำถามก็เอา are ขึ้นหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าให้เอา there ขึ้นหน้า เป็น there are ดังนั้น how many apples are there ก็แปลว่ามี apple อยู่มากเท่าไหร่ หรือมี apple อยู่กี่ผล ก็แล้วแต่นักเรียนจะแปลนะครับ แต่ถ้าถามว่า is there นะครับ ก็แปลว่ามี แต่เป็นประโยคคำถามนะครับ มีหรือไม่ มี apple นะครับ is there apple นะครับ ถ้าไม่มีคำว่า any นะครับ ตรงนี้นักเรียนต้องใส่ an นะ เพราะ is there เป็นเอกพจน์นะครับ ใช้กับนามเอกพจน์ apple ก็ต้องใส่ an apple นะครับ แต่เมื่อใช้ any แล้วไม่ต้องมี an แล้วนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้คุณครูให้เห็น any หรือจะแต่งเพิ่มให้อีกสักประโยคนะครับนะ is there an apple นะครับ ก็ได้เหมือนกันประโยคที่ 4 นะครับ เห็นมีพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับนะแต่งให้อีกประโยคหนึ่ง is นะครับ Is there an apple นะครับ apple อย่าใส่ s นะครับนะ เพราะเป็นเอกพจน์นะครับ is there ใช้กับประโยคเอกพจน์เท่านั้นนะครับนะถ้าไม่ is there any apple ก็ is there an apple ก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่ 3 ครับ are there ต้องตามด้วย apple พหูพจน์อีกนะครับนะ are there any apples นะครับ เพราะ any ใช้ในประโยคคำถาม และประโยคปฏิเสธนะครับถ้านักเรียนจะตอบ yes นะครับ ข้อ 3 นี้ตอบ yes อะไรครับลูก ก็ตอบ yes there are เพราะถามด้วย are there ถ้าตอบ no ก็ no there aren't นะครับ ส่วนข้อหนึ่งล่ะก็ถามว่า how many apples are there ตอบอะไรครับลูก ก็ต้องตอบว่า there are นะครับ there are two apples there are three apples นะครับ มีอยู่กี่ผลก็ตอบไปตามนั้น เดี๋ยวคุณครูใส่คำตอบให้บ้างดีกว่านะครับนะไม่ต้องรีบ ข้อหนึ่งถ้านักเรียนจะตอบนะครับนะ ก็ตอบว่า there are นะครับ สมมติว่ามี apple อยู่สองผลนะครับ two apples นะครับ ข้อสองนะครับ is there any apple ถ้านักเรียนจะตอบ yes ก็ yes there is นะครับ ถ้าตอบ no ก็ no there aren't no there isn't โทษทีครับ no there isn't นะครับ ส่วนข้อ3นะครับนะ are there any apples นะครับนักเรียนตอบ yes ก็ต้อง yes there are นะครับ นะครับ Yes, there are. ถ้าตอบ no นะครับก็ no, there aren't นะครับ นี่นะครับนะเท่านี้เอง ดังนั้นก็จะเหมือนกับข้างบนนะครับนะที่เขาให้มาเป็นตัวอย่าง โอเคไหมครับ คุณครูก็จะใส่ให้ เป็นสีแดงไปเลยนะครับ ตรงนี้ จบหน้าที่เท่าไหร่เนี่ยไปทับพอดี ยกไม้อยู่ตรงนี้ก็ได้ โอเคนะครับนะ นี่ตอบกันสดๆ ส่วนข้อ 4 ก็เหมือนกันนะลูก Are there an apples นะครับ ถ้านักเรียนตอบ yes ก็ yes is there ตัวนี้ครับ is there an apple นะครับ นักเรียนตอบ yes ก็ yes, there is ถ้า no ล่ะ no, there isn't นะครับ ถ้านักเรียนตั้งใจฟังก็ เข้าใจได้นะครับนะไม่ได้ยาก แต่สำหรับนักเรียนชั้นป.1 ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับนะ คุณครูคิดว่าหนังสือนี้ไม่ง่ายเลยสำหรับนักเรียนชั้นป.1 ครับ คุณครูยังเป็นห่วงอยู่ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาบ้างนะครับนะว่าลูกๆอ่านออกหรือเปล่า หรือเข้าใจไหมครับ ถือว่าคุณครูอภินันท์ช่วยก็แล้วกันนะลูกนะ เพราะลูกต้องไปเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนอีกทีหนึ่ง อ้าวไปต่อหน้า 68 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ